วันนี้ที่โรงเรียนของเราจะมีกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน ซึ่งเป็นการฝึกให้เด็กๆรู้จักการใช้สิทธิและทำหน้าที่ของตัวเอง การเลือกผู้นำเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมส่งเสริมการใช้ประชาธิปไตยในโรงเรียนของเรานะคะ เราอยากได้ผู้นำที่เป็นพี่ประธานนักเรียนแบบไหนให้มาเป็นพี่ผู้นำของเรา
อยากให้พี่เป็นคนใจดีชอบแบ่งปัน เป็นคนดี อยากได้พี่คนที่ยิ้มแจ่มใสทุกวันตอนมาโรงเรียน และหนูอยากให้พี่เขาเล่นกับเพื่อนสนุก
อาศัยที่ดีครับ
นิสัยที่ดีแล้วเป็นไงอีกคะ
แล้วก็อยากให้พูดคำหยาบ
อ๋อ คือไม่พูดคำหยาบ
อยากให้พี่เขาแบ่งปันมีน้ำใจกับเพื่อน พอเพื่อนยืมได้ให้ แล้วก็อย่าพูดคำหยาบ
แล้ว
เรียนเก่งๆ เป็นพี่ที่ ไม่ตีเพื่อนอย่าพูดคำหยาบ เป็นใจคนใจดี แบ่งปันเพื่อน ได้พี่แบบแบ่งปันแล้วก็เวลาสะดุดล้มมาแล้ว มีพี่คนหนึ่งแล้วมาช่วยอ่ะ
ได้พี่ใจดีไม่เป็นนักเลง ไม่ดื้อ ไม่เป็นนักเลง
อยากให้พี่สอนเรียนหนังสือแล้วก็ ไม่อยากให้พี่พูดคำหยาบแล้วก็น้องอย่าพูดคำหยาบ
อยากได้พี่คนที่ ดีไม่แกล้งน้องไม่สนไม่ตีน้องไม่ดื้อกับน้อง ขอให้ทุกคนแบ่งขนมให้เพื่อนๆขอให้คน ดีๆ
อยากได้พี่ที่ดูแลน้องมีน้ำซึ้งใจแล้วก็มันแผลให้น้องและ นั้นก็ดูแลน้องดีมีขนมก็แบ่งขนมน้องค่ะ
เด็กๆก็รู้แล้วนะคะว่าเราอยากเลือกพี่แบบไหนนะคะ พี่หาเสียงไว้แล้ว ตอนที่เด็กๆไปเลือก เราก็เลือกคนที่เราชอบ แต่ไม่ต้องบอกใครว่าเราเลือกใคร เพราะการเลือกตั้งการแสดงออกถึงประชาธิปไตยเราไม่จำเป็นต้องไปบอกคนอื่น และไม่ต้องไปถามคนอื่นว่าเขาเลือกใครเข้าใจไหมคะ เด็กๆเด็กๆทำได้ไหมคะ เราจะไปเลือกตั้งประธานนักเรียนกันแล้วนะคะ Are you ready?
Yes, we are.